ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้าและการใช้งานของ Power Bank นะครับผม ของ Remax รุ่น Notebook Power Box นะครับผมตัวนี้จะมีความจุ 30,000 มิลลิแอมนะครับผมจาก lovephoneshop นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่า สินค้าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มีฟังก์ชันหรือว่าการใช้งานยังไงบ้างนะครับ นี่คืออุปกรณ์แล้วก็ power bank นะครับที่มาในกล่องก็จะมีสายชาร์จที่1เส้นนะครับผมเป็น micro USB เอาไว้ชาร์จกับ power bank ตัวนี้นะครับผม ผ่านช่องนี้นะครับผม นะครับ ครับตัวนี้จะค่อนข้างพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือมีจอ LED นะครับผม คู่มือครับ มีจอ LED นะครับสามารถบอกเปอร์เซ็นต์การใช้งานของแบตเตอรี่ได้นะครับอย่างตัวนี้ก็เหลือประมาณ 46% นะครับแล้วก็จะมีพอร์ตให้ทั้งหมด นะครับ4พอร์ตเลยนะครับใช้งานได้พร้อมกันเลยนะครับ จะมีโทษทีนะครับจะมีด้าน output 1นะครับจะเป็น1แอมป์นะครับแล้วก็ output 2เป็น2แอมป์ 2.1 นะครับแล้วก็เป็น1แอมป์แล้วก็เป็น 2.1 1แอมป์เนี่ยเอาไว้ชาร์จพวกสมาร์ทโฟนทับ สมาร์ทโฟน Samsung iPhone อะไรประมาณนี้ iPhone 5 iPhone 6 Samsung Galaxy ทั้งหลายครับแต่ไม่ใช่แท็บหรือว่า iPad นะครับถ้า iPad หรือว่าแท็บต้องใช้เป็น 2.1 แอมป์2ช่องนี้นะครับผมครับ เนี่ยครับก็จะตามนี้เลย30,000 มิลลิแอมป์ครับ การใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับสายอันนี้ที่ผมนำมาสาธิตใช้ในการสาธิตครั้งนี้คือเป็นของผมเองนะครับผม ไม่มีแถมให้ในชุดนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยปุ๊บ ครับแล้วก็เสียบโทรศัพท์นะครับ แล้วกด on ทีนึงนะครับครับติดแล้ว แต่จริงๆแล้วสมาร์ทโฟนเราสามารถใช้ได้ทุกช่องนะครับ เนี่ยครับแต่ ถ้าเป็น iPod เอ้ยโทษนะครับ iPad หรือว่าเป็นพวก Galaxy Tab ทั้งหลายนะครับให้ใช้เป็น 2.1 แอมป์2ช่องนี้นะครับ ถ้า2ช่องนี้ผมว่ามันจะชาร์จช้าไปหน่อย นะครับผมครับการใช้งานก็ประมาณนี้ส่วนการชาร์จแบตก็ให้นำสายชาร์จที่ เส้นนี้นะครับ Micro USB มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็หัวด้านหนึ่งใช้กับหม้อแปลงเดิมได้เลยนะครับของโทรศัพท์เรานะครับครับนี่ก็เป็น รีวิวการใช้งาน power bank ตัวนี้ง่ายๆนะครับผมจาก lovephoneshop นะครับยังไงต้องขออภัยนะครับถ้ามีการรีวิวผิดพลาดอะไรไปในครั้งนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามการชมครั้งนี้ของเรานะครับจาก lovephoneshop นะครับสวัสดีครับ